สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมครับพามาดูรถไถครับแถวแถวโซนสุรินทร์ครับสวยๆครับ นะสองคันเลยคันนี้ L3608 ครับ36แรงม้า3สูบครับผม นี่ไถนาครับ แล้วก็อีกคันอยู่นู่นครับกำลังมานะ อีกคันนั่นจะเป็นตัว ยันมาครับเดี๋ยวผมจะพาดูว่าใกล้ๆเป็นรุ่นอะไร แต่ที่เห็นตัวนี้เป็นคูโบต้าครับผม นะไถนาครับ บรรยากาศแบบชิวๆกลางทุ่งนาครับนี่ สองคันเลยสุดจัดครับ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ โอ้เสียงดีครับดูท่อครับ ยันมาครับนี่ นะเดี๋ยวให้ฟังเสียงดีกว่าเนาะ โอ้ดูปลายท่อครับ นี่รุ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนี่ โอ้รุ่นไหนเนาะนี่ตัวเล็กๆครับ มาแล้วฟังนี่ครับยันมาปะทะครับตัวคูโบต้าครับผม สุดจัด นี่ครับเอาใจสายไถครับผมวันนี้จัดสองคันเลย มาสองคันด้วยกันเลยครับ นะไถตรงนี้ครับจอมปลวกครับเนี่ย เก็บมุมแถวจอมปลวก มาสายโหดครับวันนี้ผมจัด 4K เลยครับแบบ จัดเต็มครับ60 frame rate เลยครับ นะเอาใจสายแบบคมชัดเลย นี่ ว้าคู่กันเลยครับสุดยอด โอ้ จะถ่ายไปอีกมุมอื่นก็คันนี้ก็ อยู่ครับมาอีก คูโบต้าตามมาด้านหลังครับว่าเสียดายครับกล้อง ผมมุมแคบไปหน่อย นี่ครับมาคู่กันแล้วครับผม L3608 ปะทะรุ่นไหนวะนี่เนี่ย นี่ผมว่า EF 393T หรือเปล่าตัวเล็กๆครับนะ เหมือนรุ่นเล็กๆนะไหนคู่กันเลยครับมาสองคันเลยสุดจัดครับผม เอาใจสายเกษตรครับวันนี้จัดสองคันให้เลย นี่ปืด โหดๆครับจัดไป โอ้ครับดูลบต้นไม้ มาดูมุมนี้ครับได้สองคันเลย นี่ครับ ชอบรุ่นไหนก็ดูเอาครับผม นี่ครับแล้วแต่คนชอบเนาะ ทั้งสองรุ่นสองยี่ห้อครับนี่รุ่นเล็กเหมือนกันน่าจะ3สูบนะครับ ตัวนี้ผมว่า3สูบแต่ยันมาผมไม่แน่ใจเนอะ ส่วนมากยันมาเขาจะทำ4สูบครับแต่คูโบต้าก็มี3สูบ แล้วก็4สูบเนาะตัวเล็กจะเป็น3สูบครับ เสียงรถอีแตนไหมครับ สะใจจริงๆด้านหลังผมนี่แหละ นี่ครับมุมนี้ครับเห็น2คันเลยโอ้มีต้นเนี่ยต้นตะแบกหรือต้นซาดครับเนี่ย นี่ครับ รถไถที่ผมเห็นทำ3สูบเนาะ ก็มีจอห์นเดียร์ครับผมจอห์นเดียร์นี่3สูบครับ นะเห็น3สูบนะบางรุ่นก็4สูบแต่ส่วนใหญ่ก็3สูบครับ นี่มาแล้วมุมนี้ครับสวนกัน แถวแถวพนมดงรักครับผมเขตสุรินทร์ครับเอาใจสายไถสายเกษตรครับวันนี้จัด2คันเลย นะส่วนสเปคผมไม่ได้ลงลึกเนาะมาดูรีวิวการทำงานของจริงครับนี่กับรถไถครับ สวยๆครับ2คัน2รุ่นนะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ครับเสียงมา ว่าแสบ แสบหูเลยนะครับเนี่ย ลั่นๆนุ่มๆ โอ้ครับดูครับ ลั่นแบบนุ่มๆครับ โอ้ดูครับคุณครับชิวจริงๆครับ โคตรแจมโคตรแจม สายโหด ว้าสะใจจริงๆครับ ถือโอกาสประเดิมครับ เสียตังค์อีกแล้วผมได้กล้องใหม่ครับเนี่ยเอามาฝากสมาชิกโดยเฉพาะนะครับ โอ้นี่ผม จัดมาแล้วเจ้าตัว Panasonic ครับ G9 ครับเนี่ยผมจัด G9 ครับเสียดาย ตอนแรกว่าจะกะไป GH5 ครับ โอ้ยหามือสองยากครับ มากับท่านเขา ก็เลยได้จังหวะเจ้าตัวนี้ก็ โอ้ใหญ่ครับเต็มมือ เดี๋ยววันหลังจะรีวิวให้ดูครับผม นี่ครับดูรถไถ2คันต่อนะนอกเรื่องไปแล้ว เอ้ยดูครับ นู่น ตามลบตามมุมครับ2คันครับ สะใจเลย อันนี้เขาไถครับ เขาหว่านข้าวนะครับแล้วก็ไถกลบเนาะจะมี2วิธีครับผม วิธีที่1ก็จะเป็นแบบปั้นโรตารี่ครับแล้วก็วิธีที่2นี่ก็ใช้ไถกลบแบบนี้เลยหว่าน เดี๋ยวผมจะให้ดูเม็ดข้าวเนาะเดี๋ยวให้ดูรถ2คันนี้ก่อนนะตอนจังหวะที่เขาสวนมาครับนานๆจะได้เจอมุมที่อยู่ใกล้ๆกันแบบนี้ครับนะ นี่ครับ2คันเลย บ้า อ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดูเลย นะซูมไกลครับนี่ระยะ 50 เมตร นี่ครับสองคันจะเป็นแบบนี้ ได้มุมที่สวยงามครับโอ้ยดูครับดูยอดหญ้าคาครับสวยครับยังกับพรีเวดดิ้ง <laughs> ว้าแจมครับ นี่สองคันเลยครับผม ก็น่ารักครับคันนี้ครับดูครับตุ๊กตามิชลินครับโอ้ยครับนั่งคู่กัน นี่ ตัวนี้ เหมือนไม่มีท่อครับมีรูออกมาแค่นี้ครับเนี่ย นี่อยากสะใจต้องมาดูคันหลังครับตัวนี้มีท่อครับดูปลายท่อเขาแหลมแหลมครับ นี่เกษตร ยุคใหม่ครับใช้รถไถเนาะ ใช้รถไถเครื่องจักรมาช่วยในการทุ่นแรงครับผมประหยัดทั้งเวลา แล้วก็ค่าใช้จ่ายครับ นี่ครับเขาก็จะหว่าน มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรกระจายเนาะระยะห่างก็ประมาณนี้ครับนี่ แล้วก็ไถกบเลยครับ ให้ดูรอบสุดท้ายครับผมก่อนกลับเนาะ นี่ครับ ไถสองคันนี้เสร็จเร็วครับผม จากที่แบบ กว้างๆเนาะ ก็แคบไปเรื่อยครับจนถึงตรงกลางนั่นแหละ อีกคันก็ต้องจอดรอครับ เดี๋ยวลาไปพร้อมกับสองคันเลยนะครับผม ชอบคันไหนก็เลือกเอาครับไปลองไปดูเอาครับ ทั้งสองยี่ห้อครับยันมากับคูโบต้าครับ โอเคนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ